สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวม การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักให้กับกลุ่มชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มชาวราศีธนูมีสัญลักษณ์นะคะ คือคนถือคันธนู มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี เลขศาสตร์เป็นเลขห้า กลุ่มชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะมีวันที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ส่วนชาวลัคนานะคะ จะมีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็ไปผูกดวงชะตากับหมอดูที่ท่านเคารพรัก หรือว่าเข้าไปใน Google เว็บไซต์นะคะ ผูกดวงแบบสุริยญาตินะ แล้วท่านก็จะได้แผ่นดวงโหราศาสตร์ของท่านมานะคะ เป็นแผ่นดวงประจำตัวของท่านเลย เอ่อ ความการทำนายดวงนะแบบราศีนะคะ จะมีความละเอียดน้อยกว่าแบบลัคนาราศีนะ เพราะว่าจะเป็นดวงคร่าวๆ ฉะนั้น ท่านใดที่ต้องการรายละเอียดนะอย่างชัดเจนนะ ท่านก็สามารถที่จะใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดของท่านไปผูกดวงชะตาได้เลยนะคะ เป็นแบบลัคนาราศี ชาวราศีธนูนะคะ มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี เลขศาสตร์เป็นเลขห้า ลักษณะนิสัยของชาวราศีธนูนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อนเพราะว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เอาแต่ใจตัวเองมุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงไม่ยอมคน แต่ที่สำคัญเนี่ยกลุ่มชาวราศีธนูน่ะจะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในชีวิตนะคะ แล้วก็มักที่จะเป็นคนที่จะได้รับชัยชนะอยู่เสมอ ข้อเสียก็คือเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แล้วก็ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล อาจจะเสียเปรียบคนอื่นได้ วิธีที่จะแก้ไขก็คือให้ชาวราศีธนูนะฝึกนั่งสมาธิยับยั้งชั่งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าท่านใดที่ต้องการที่จะแบบอยากจะเป็นผู้นำนะคะ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นผู้นำก็ลดความกระด้างกระเดื่องลงบ้างนะคะ ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะในการดำรงชีวิตในการอยู่กับสังคมนะคะ เรามาดูนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีนะสถิตอยู่ภพอรินะร่วมกันกับดาวมฤตยูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็เป็นดาวพุธนะอยู่ภพอรินะคะ แล้วก็ช่วงกลางเดือนเดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายแล้วนะคะ เรามาดูก่อนนะในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการดำรงชีวิตของชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตำแหน่งหน้าที่การงานหลายคนหลายท่านอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับข้าราชการคนในเครื่องแบบนะตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตเป็นหัวหน้างานนะเป็นคนที่ใช้ อารมณ์หรือว่าการตัดสินใจหรือว่าใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานฉะนั้นกลุ่มชาวราศีธนูหลายคนหลายท่านก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะเพราะว่าการพูดจาหรือว่าการแสดงความคิดเห็นที่ใช้อำนาจหรือว่าใช้ความคิดที่แบบเบ่งนะบังคับคนอื่นเนี่ยนะก็อาจจะทำให้เกิดศัตรูในที่ทำงานนะลูกน้องเกลียดชังหรือว่าถ้าเราเป็นลูกน้องเราก็จะถูกหัวหน้าเกลียดชังเพราะว่าเราใช้อีโก้เราใช้ในเรื่องของอารมณ์นะคะไปตัดสินใจนะคะอยากจะให้คนอื่นเชื่อนะเราก็ต้องมีเหตุผลแล้วก็ต้องมีข้อมูลนะมายกนะหยิบมายกหรือว่าสนับสนุนมาอธิบายด้วยนะโดยเฉพาะใครที่แบบทำตำแหน่งอาชีพการงานที่แบบใช้ความรู้ความสามารถหรือว่าใช้คำพูดนะคะในการสื่อสารนะก็ระมัดระวังเพราะว่าอยู่ภพอรินะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของเอกสารหรือว่าคำพูดต่างๆนะที่อาจจะพูดไม่เข้าหูพูดผิดใจหัวหน้างานพูดผิดใจลูกน้องคนงานต่างๆได้ด้วยนะคะเดิมทีดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวประจำภพปัตตนิ ฉะนั้นนอกจากจะพูดผิดใจนะคะกับลูกน้องนะหัวหน้างานแล้วก็ยังจะผิดใจกับคู่ครองคนรักด้วยนะคะอาจจะมีเหตุที่แบบว่าอยู่ดีๆก็คุยกันไปกับคู่ครองคนรักนะคะคุยกันอยู่ดีๆนะคะก็พูดผิดใจคู่ครองคนรักโกรธทะเลาะกันนะมีปากมีเสียงกันได้ด้วยนะคะแล้วก็นะคะ เดิมทีนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ภพพันธุนะคะนอกจากจะผิดใจกับคู่ครองคนรักผิดใจกับคนในครอบครัวผิดใจกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานแล้วก็ยังผิดใจกับคุณพ่อคุณแม่ นะคะหรือว่าปัญหาต่างๆก็อาจจะมาจากในเรื่องของสภาวะในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นหนี้สินหรือว่าการยืมเงินการกู้เงินหรือว่านะคะเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดนะมาขอยืมเงินหรือว่าการทวงหนี้ก็ได้นะคะก็เกิดปัญหาในการที่แบบเหมือนใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมในการตกลงในการต่อรองอะไรบางอย่างก็เกิดนะคะการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ง่ายๆนะคะเรามาดูที่ภพ พันธุนะมีดาวอังคารเดิมทีร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูนะคะเดิมทีดาวอังคารอยู่ภพปุตตะนะฉะนั้น กลุ่มชาวราศีธนูนะจะมีความที่แบบเหมือนไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับบุตรหลานนะหรือว่าสิ่งที่ทำนะคะเอออาชีพของบุตรหลานก็ได้นะหรือว่าไปบังคับนะคะไปกำหนดกฎเกณฑ์นะคะอาชีพการงานให้กับบุตรหลานหรือว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ๆโดยที่ไม่มีความรู้นะคะใช้ความที่แบบเอ่อกล้านะคะใช้ความที่แบบบ้าบิ่นใช้ความที่แบบคิดว่าตัวเองรู้นะคะไปทำงานไปบริหารจัดการนะแล้วก็ขาดความรู้ก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียนะคะได้มาภายหลังอย่างเช่นนะบางคนท่านอาจจะมีความที่ใช้นะความกล้าบ้าบิ่นในการลงทุนนะลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนในเรื่องของการนะคะเล่นหุ้นเล่นหวยต่างๆนะคะก็นำมาซึ่งการสูญเสียนะคะหรือว่าแบบ เห็นนะคะคนอื่นเขาไม่ไม่เล่นตัวนี้นะคะไปซื้อหุ้นตัวนี้นะคะคือแบบด้วยความกล้าคิดว่านะตัวเองที่จะมีดวงนะคะมีความที่แบบดวงดีอะไรเงี้ยนะคะพอไปซื้อมาก็สูญเสีย นะคะ คือเหมือนกับกล้ากล้าในทิศทางที่แบบมันเราไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นนะคะก็อาจจะเกิดความสูญเสียเสียหายได้ แล้วก็ในภพสาชะนะคะมีดาวเสาร์แล้วก็ดาวเกตร่วมกลุ่มกันอยู่นะคะ อยู่ภพสาชะนะคะหลายคนหลายท่านชาว ราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับการที่จะ อาอาจจะเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อที่จะไปสักการะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากราบไหว้ บรรพบุรุษได้ด้วยหรือว่าการทำบุญนะให้กับบรรพบุรุษได้ด้วยในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็นะคะก็จะเป็นสิริมงคลแก่การดำรงชีวิตหรือว่าบางคนท่านก็อาจจะมีความที่แบบเหมือนกลับไป เอ่อเรียกได้ว่า มีเรื่องของความเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะต่างๆหรือว่าไปประกาศขายหรือว่าการไปซื้อที่ดินก็ได้นะคะกลุ่มชาวราศีธนูนะคะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะคะอยู่ภพอริฉะนั้นนอกจากนะคะตัวเองจะสร้างปัญหาให้กับ ตัวเองแล้วนะคะก็ยังสร้างปัญหาให้กับคนในครอบครัวหรือว่านะคะเป็นคนที่เหมือนกับก่อไฟอ่ะนะคะเป็นคนที่จะเริ่มนะพูดหรือว่าพูดผิดใจพูดขัดหูคนอื่นนะคะแล้วก็ก่อความเสียหายกับตัวเองระวังคำพูดระวังความคิด นะคะระวังการกระทำอะไรบางอย่างที่บุ่มบามนะคะส่วนภพวินาศไม่มีดาว แต่ นะคะดาวประจำภพวินาศนะคือดาวอังคาร ไปอยู่ภพปุตตะนะคะ ช่วงกลางเดือนนะอาจจะมีความที่สูญเสีย หรือว่าความเสียหายเกิดมาจากบุตรบริวารได้ด้วยนะคะก็ระวังตรงนี้นะคะคือบุตรบริวารจะนำมา นำมาซึ่งความสูญเสียความเสียหายนะคะหรือว่าก่อเรื่องก่อราวนะคะมีเหตุปัจจัยที่ชาวราศีธนูจะต้องนะคะไปแก้ปัญหาให้บุตรบริวารนะคะตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินปัญหา การที่จะต้องไป จับจ่ายใช้สอยนะคะการซ่อมรถนะการซื้อของให้กับบุตรบริวารได้ด้วยหรือว่าจ่ายค่าเทอมนะคะ จ่ายรายจ่ายต่างๆนะคะมาจากบุตรบริวาร ส่วนภพมรณะคือดาวจันทร์นะร่วมกันอยู่กับภพพันธุนะก็มีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ คนในครอบครัวนะคะคือดาวจันทร์ แล้วก็นะภพอื่นๆนะคะภพสุภะ ไม่โดดเด่นนะคะภพสุภะเป็นดาวอาทิตย์ ไปอยู่ภพอรินะคะก็ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่างานที่ทำเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็ เอ่ออาจจะเกิดมาจาก งานนะคะ หรือว่างานที่ทำนะจะเกิดปัญหาเพราะว่าคำพูดนะหรือว่าเอกสารต่างๆนะที่มาจากชาวราศีธนูนั่นแหละ ฉะนั้นนะชาวราศีธนูนะทั้งเดือนเลยคือให้ระมัดระวังในการดำรงชีวิตการใช้คำพูดนะหรือว่าการใช้ความคิดหรือว่าเรียกได้ว่าจะต้องมีการไตร่ตรองนะคะมีการทบทวนกับเอกสารสัญญาต่างๆนะหรือว่าการแสดงออกหรือว่าเป็นคนที่เหมือนเหมือนจะต้องใจเย็นมากๆในการดำรงชีวิตนะคะ เรามาดูไพ่แนะนำในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงาน เก้าถ้วยนะคะ ก็นะคะการงานนำมาซึ่งความสุขนะการงานนำมาซึ่งความสำเร็จความมั่งคั่ง การงานนำมาซึ่งรายได้นะคะที่มั่นคงให้กับกลุ่มชาวราศีธนูนะคะหลายคนหลายท่านนะคะก็เหมือนกับว่าเออรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่ทำงานนะที่ทำงานประจำแม้จะไม่ไม่ทำให้ชาวราศีธนูร่ำรวยนะเหมือนแต่ก่อนหรือว่าสิ่งที่ได้มามันเหมือนกับคือมีรายจ่ายช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะก็ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยนะคะอย่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะให้เหมือนกับว่าพอเงินเดือนออกเนี่ยนะให้จ่ายไอ้ที่มันจำเป็นก่อนนะคะค่าเทอมลูกนะคะค่าซ่อมรถก่อนเพราะว่าจะต้องใช้รถขับไปทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะจะมีการตกลงหรือว่านะคะตกลงทำเอกสารหรือว่าตกลงในในเรื่องของการจับจ่ายนะคะการลงทุนอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นอ่ะคือแบบมันจะต้องลงทุนนะกับคนรักกับครอบครัวนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเงินที่จะต้องต้องจ่ายต้องต้องซื้อหรือว่าเครดิตที่จะต้องจ่ายฉะนั้นจ่ายอะไรที่มันจำเป็นก่อนนะคะหนี้สินที่แบบจำเป็นก่อนนะส่วนที่ไม่จำเป็นนะคะเก็บไว้ซื้อทีหลังนะคะอย่างเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้านะคะยี่ห้อดังๆเนี่ยนะคะก็นะอย่าเพิ่งซื้อหรือว่าชุดนะเสื้อผ้าต่างๆที่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อนะคะส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะจะต้องรอคอยผลประโยชน์นะคะอย่าเพิ่งหรือว่าใครที่คิดจะลงทุนนะก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะกับไอ้ตัวที่แบบจะซื้อหุ้นหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างหรือว่าเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องนะคะรอบรู้เรียนรู้ให้มากๆอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองนะเป็นคนที่มีความโชคดีจะซื้อตัวไหนก็จะโชคดีเงี้ยมันไม่ใช่ก็ต้องนะคะเรียนรู้นะคะศึกษาต่างๆด้วยข้อควรระวังในการใช้ชีวิตนะคะการเดินทางนะคะการเดินทางระยะใกล้ระยะไกลนะคะการทำบุญนะหนุนดวงชะตานะการช่วยเหลือ support คนในบ้านหรือว่าการที่แบบเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีธนูจะได้รับก็คือความสำเร็จนะคะการมูนะการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับกลุ่มชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูซิว่าในเรื่องของโชคลาภนะคะ โดดเด่นไหมเอ่ย เพราะว่าหลายคนหลายท่านนะ คือแบบเหมือนชาวราศีธนูอาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคด้วยนะ เป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นในการลงทุนในการชอบเสี่ยงโชคนะคะ เราก็ดูเน้นๆให้เลย ดวงโชคลาภ ดาวลาภะ ดาวเสาร์ถึงดาวราหู โชคลาภนะคะ ชาวราศีธนูจะโดดเด่นไหม เพราะว่าดาวศุกร์ ดาวศุกร์นะ คือดาวโชคลาภของชาวราศีธนูอยู่ภพอริเนาะ โชคลาภจะโดดเด่นไหมคะ หก หก เอ่อ หกดาบเนี่ยนะ โชคลาภของชาวราศีธนูนะ หากมีการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยนะคะ ไปมูหรือว่าไป ทำงาน หรือว่า โชคลาภของชาวราศีธนูนะคะ ก็จะ มาจากในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ คือแบบเหมือนจะต้องไปซื้อ ฉลากออมสิน ฉลากนะคะ กินแบ่งรัฐบาลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ย ถึงจะมีโอกาสเสี่ยงโชค นะคะ เห็นไหมมันเหมือน ห้าสิบ ห้าสิบ อะ คือแบบถ้าอยู่กับที่นะคะ โชคลาภอาจจะไม่โดดเด่น หรือว่า โชคลาภก็มาจากในเรื่องของการลงทุนนะ เกี่ยวกับ หุ้นนะต่างๆนะ หุ้นต่างประเทศนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษ หากใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนหุ้นนะคะ ส่วนหวยเนี่ยคือจะต้องไปเสี่ยงโชคต่างจังหวัดนะคะ สมมุติว่ามีโอกาสที่จะไปเดินทางนะคะ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อาศัย หรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดนะ ก็เสี่ยงโชคนะ กับพ่อค้าขายลอตเตอรี่ แม่ค้าขายลอตเตอรี่นะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็มีโอกาสนะ มีโชคลาภ ไพ่แนะนำอะไรในการดำรงชีวิตของชาวราศีธนูนะคะ สองดาบมีการตัดสินใจที่ลังเล นะคะ แต่การตัดสินใจ นะที่มันเหมือนกับว่าถ้าหากตัดสินใจได้แล้วนะคะ ฟันธงได้แล้ว หรือว่ามีการเลือกได้แล้ว ความมั่นคงความสำเร็จของชาวราศีธนูจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะตัดสินใจไม่ได้บางคนท่าน คือตัดสินใจจะเปลี่ยนงาน ตัดสินใจจะเดินทางไกล ตัดสินใจจะลงทุนอะไรบางอย่าง ตัดสินใจจะเปลี่ยน นะ เกี่ยวกับ เอ่อ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อาศัย เปลี่ยนรถ เปลี่ยนบ้าน นะคะ มันเหมือนกับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ก็นะจะต้องเสียก่อนอะนะ จะต้องลงทุนก่อน จะต้อง เอ่อ นำเงินนะคะ เก็บของตัวเองมาลงทุนก่อนนะคะ ถึงจะได้ผลประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า ไพ่เดอะซันรออยู่นะคะ ก็ต้องมีการคิดไตร่ตรอง ในช่วงนี้จะเป็นช่วงของการจับจ่ายนะคะ ใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกนะคะ ก็เป็นไพ่แนะนำในการดำรงชีวิตนะคะ หากท่านใดสนใจในเรื่องของการดูดวงชะตาส่วนตัวนะ สามารถทักลิงก์ทักไลน์นะคะ แบบโหราศาสตร์ แล้วก็เปิดไพ่ยิปซีนะคะ ตรวจพลังงานตอนนั้นเวลานั้นให้กับท่านนะคะ ก็ ทักลิงก์ทักไลน์เข้ามานะ จองคิวด่วนๆนะคะ มีค่าครูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ